ลดเงื่อนไขหรือไม่สร้างเงื่อนไขนะครับ สร้างความเข้าใจแล้วก็เรื่องการให้ความเป็นธรรมนะครับ ลดเงื่อนไขก็คือท่านได้กำชับการปฏิบัติของผู้ใต้บัญชา นะฮะในในส่วนของตำรวจอย่าง เข้มงวดนะครับ เกี่ยวกับการ ไม่ให้ไปสร้างเงื่อนไขใหม่ๆแล้วก็ให้ปฏิบัติตัวให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่ดีนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มีปัญหาในการปฏิบัติระหว่าง หรือไม่เข้าใจกันระหว่างประชาชนกับ กับข้าราชการตำรวจในพื้นที่นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะได้พบปะท่านอยู่แล้วนะครับ และในปัจจุบันท่านก็ได้ ออกพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกภาคส่วนตาม สถานีตำรวจต่างๆ ตามตำรวจภูธรจังหวัดต่างๆ ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายท่านณที่นี้ได้ได้ได้พบปะกับท่านแล้วนะครับ เพื่อ สร้างความเข้าใจ กับประชาชนแล้วก็บุคคลที่มีความคิดเห็นต่างนะครับ ได้มีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็น ในส่วนที่ แต่ละท่านนั้นได้ได้พบประสบมาแล้วก็อยากที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยได้ดำเนินการนะครับ เพื่อจะได้ปรับจูนความเข้าใจแล้วก็ได้ปรับแนวทางในการทำงานร่วมกัน ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามีส่วนเป็นอย่างมากนะครับ ในการที่จะช่วยลดปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราได้นะครับ ส่วนเรื่องการให้ความเป็นธรรม นะครับกับ กับผู้ที่มีความเห็นต่างหรือผู้ที่ถูกควบคุมผู้ที่ผู้ต้องสงสัยตามพรกก็ดีตามหมายปวิอาญาก็ดี ทางท่านผู้บัญชาการก็มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ ที่จะ อำนวยความยุติธรรมให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ทางนิติวิทยาศาสตร์นำนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้นะครับ การควบคุมตัวเท่าที่จำเป็นนะครับ เมื่อ สอบสวนหรือซักถามสิ้นกระบวนความแล้วก็ให้รีบดำเนินการขอปล่อยตัวโดยเร็ว อันนี้เป็นนโยบายที่ชัดเจนของท่านนะครับ แล้วก็การสอบสวนให้เป็นไปอย่าง เป็นธรรมให้ความยุติธรรมกับทุกๆฝ่าย ไม่มีการที่จะไปจับแพะหรือไปจับแบบเหวี่ยงแหนะครับ จะจับ กลุ่มเฉพาะบุคคลที่ มีข้อมูลหรือมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนเพื่อมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับ ส่วนการเข้าในการติดตามจับกุมผู้ต้องสงสัยก็ดี ผู้ต้องหาก็ดี นโยบายเช่นเดียวกับทางกรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับ ให้ ใช้ความละมุนละม่อมในการที่จะเข้าไปดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้กำลังที่พอเหมาะพอควรนะครับ แล้วก็ให้ใช้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้นำศาสนาหรือ ครูบาอาจารย์ในพื้นที่เข้าไปเจรจาต่อรองก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ต้องหาได้ออกมามอบตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางเดียวกับที่ทางกรมนภสี่ได้ได้กำหนด และก็วางแนวทางไว้ ผมคิดว่าเป็นการเสริมสร้างความยุติธรรมในพื้นที่ที่ มีประโยชน์และก็เห็นผลครับ ขอขอเท่านี้ก่อนครับ ช่วงนี้ขอบคุณครับ มันจะมีอยู่ สามสี่ มาตรการใหญ่ๆนะครับ มาตรการก็คือมาตรการป้องกันนะครับ มาตรการปราบปราม แล้วก็มาตรการบำบัดฟื้นฟูนะครับ มาตรการป้องกันเนี่ย ผมว่ามาตรการที่ น่าจะมี มีผลกระทบกับสองมาตรการต่อมา ก็คือถ้าเราป้องกันดี นะครับ การปราบปรามก็จะไม่ต้องใช้ การบำบัดฟื้นฟูก็จะไม่ต้องใช้นะครับ โครงการมาตรการป้องกันเนี่ยมีอยู่หลายกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ที่ท่านพูดคือ การใช้ การมีส่วนร่วมของชุมชนเข้าไปนะครับ การใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในการ เป็นครูแดนะครับ ไปให้ความรู้ด้านยาเสพติดกับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนในโรงเรียนนะครับ ที่กำลังจะเริ่มโตเป็นเยาวชน นี้เป็นโครงการที่ได้ผลดีมากนะครับ กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดอะไรต่างๆ ตรงนี้ครับ เป็นเป็น โครงการในการป้องกัน เหมือนกับเราจะสร้างรั้วนะฮะ ไม่ให้เด็กพวกนี้ได้ ได้ออกไปสัมผัสกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็พยายามที่จะดึงกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง หลงผิดไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในรั้วที่เราได้สร้างป้องกันไว้ นะครับ ส่วนสำหรับในการมาตรการในการปราบปราม เราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งเรายอมรับว่าในพื้นที่เราเนี่ยมีการแพร่ระบาดพอสมควรนะครับ เราไม่ใช่พื้นที่ผลิตนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเป็น พื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ต้นทาง เราจะเป็นพื้นที่ทางผ่าน แล้วก็พื้นที่ปลายทาง นะครับ ซึ่งรับยาเสพติดมาจากทางส่วนต่างๆของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสาน หรือแม้กระทั่งทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ก็ก็ดำเนินการกันอยู่อย่างเข้มงวดและจริงจังนะครับ ส่วนเรื่องการบำบัดฟื้นฟูก็คงเป็นเรื่องของสาธารณสุขของราชทัณฑ์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็ เน้นนะในนโยบายของทุกภาคส่วนก็จะเน้นในเรื่องการป้องกันเป็นหลัก นะครับ เป็นเป็นหลักใหญ่ใจความเพื่อเพื่อที่จะไม่ต้องมาตามปราบปรามแล้วก็มาบำบัดฟื้นฟูกันสำหรับโครงการที่เข้าไปมีส่วนร่วมของแต่ละชุมชนเนี่ยมีมีประโยชน์มากครับ ก็อยากให้ดำเนินการกันอย่างจริงจังและเข้มข้นต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ